ขอโทษนะครับ ถังเก็บน้ำถ้าทิ้งที่ความสูง 16 เมตร คิดว่าจะแตกไหมครับ
โหพี่มันจะไม่แตกได้ไงอ่ะ
ไม่เหลือครับ
แตกละเอียดแน่นอนครับ
16 เมตรเหรอ ยังไงก็แตก
สูงขนาดนี้ไม่น่ารอดอะค่ะ
งั้นเราไปดูผลการทดสอบกันเลยครับ ฮะ เป็นไปได้ด้วยเหรอครับพี่
เฮ้ย ทำไมไม่แตกอะ
เฮ้ย ไม่แตกจริงดิ
เฮ้ย เรื่องจริงป่ะเนี่ย
พูดเป็นเล่นไม่แตกจริงเหรอเนี่ย ยี่ห้ออะไรอ่ะ
ไม่แตกยี่ห้ออะไรเนี่ย
ทนจริง แข็งแรงจริง เหนียวจริง ไม่ใช่แค่คำพูด แต่เรากล้าพิสูจน์จริง ถังเก็บน้ำ DOS LIFE รุ่น Paradise